ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง
เราอ่านรีวิวแล้วเนาะเรา
แยกพาหุรัดแล้ว
เรามี เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆ
เป็นก้อนชีสแล้วก็ราดนม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่พาหุรัดค่ะ เดี๋ยวเราจะพามากินอาหารอินเดียกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราต้องเดินไปเรื่อยๆดีกว่า ตอนนี้เรามีสองร้านที่เราดูรีวิวมา มี Royal India กับ Tony Restaurant เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศแถวๆนั้นดีกว่าว่าสองร้านนี้อยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปตั้งหลักกันที่ อินเดียเอ็มโพเรียมกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าไม่เคยมาที่นี่เลย ไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนบ้าง มันหลายแยกมากเลยอ่ะ เราจะ เริ่มจากตรงนั้นดีกว่าค่ะ อินเดียเอ็มโพเรียม ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง แยกพาหุรัดแล้ว เรายังไม่รู้ว่า อินเดียเอ็มโพเรียมไปทางไหน เดี๋ยวเรา ไปเจอกันค่ะ
ลิตเติ้ลบูตาน ภูฏาน
ไหนไหน
มันให้ตรงไปอีกเป็นร้อยเมตรเลย
อ่ะเป็นแบบนี้เลย
อืม
แล้ว ร้านมันชื่ออะไรนะ
โทนี่
โอเคดูดู ตัวนี้ไง
โทนี่ restaurant นี่ก็หนึ่งใน list ของเขาอ้วน มาม่า
ตัวนี้ ตัวนี้
นี่ไง กินเลย เป็นคนที่รีสอร์ท แล้วย่ออ่ะ เอ้า
ตอนนี้เราเข้ามาทางเลียบเลียบคลองตรงสะพานหัน แล้วเราก็เจอแล้วค่ะ ร้านอาหารที่เราดู Royal India
อ่า
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า ครั้งแรกกับอาหารอินเดีย ไม่รู้ว่ามันจะออกมา perfect หรือ ดับ คนเยอะมาก กินกินแน่นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วค่ะ แต่ เราอ่านรีวิวแล้วเนาะ เรา เรามี เมนูในใจแล้วว่าเราอยากจะกินอะไร ก็ อยากกินเป็นเซตอย่างเงี้ย เซตถาด เซตถาดแบบ non veg vegetarian thali เราอยากกินอันเนี้ย ก็ ครั้งแรกกับอาหารอินเดีย ไม่รู้ว่า จะโอเคไหม เดี๋ยวเรา ลอง สั่งเลยดีกว่าค่ะ อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็น เซตนะคะ เซต non vegetarian thali มันจะเป็นแบบว่า เป็นเซตถาด ก็จะมีพวกแบบ มีครบครบทุกอย่างเลย ก็จะมีพวก ไก่ chicken tandoori แล้วก็พวกไก่ย่างแดง แกงกะหรี่ไก่ มีแกงถั่ว มีซับยี่ หรือเขาเขียนว่าแกงเจ แล้วก็พวกแล้วก็มีให้เลือกว่าเราจะเอาเป็นโรตี หรือแป้งนาน หรือปลาปลาดำ ปลาปลาดำก็คือ ข้าวเกรียบปิ้ง แล้วก็เขาก็จะมี pulao rice ก็คือข้าวผัดยี่หร่ามาให้ แล้วก็มีขนมหวานหนึ่งอย่าง แต่ที่เราสั่งเพิ่มเราสั่งแป้งแป้งโรตีเพิ่ม แล้วก็เครื่องดื่มเป็น มาซาลาที เป็นชาของอินเดีย แต่ขนมหวานไม่รู้ว่าจะเป็น แบบไหนมาให้ มาแล้ว ก็ชาก็จะแบบมีกลิ่นเครื่องเทศ เยอะ เดี๋ยวลองชิม อืม ชาอินเดียอินเดีย เดี๋ยวเราไปลองอาหารกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ เซตที่เราสั่ง non vegetarian thali ก็จะมีแกง มีข้าว มีแกงสามอย่าง แล้วก็อันนี้
คนกำลังทานกัน แล้วมีมา
อันนี้น่าจะเป็น เห็นเขาว่ากันว่าเป็นน้ำจิ้มไก่
ใช่เนี่ยผมส่งในเฟซอ่ะคนถามใหญ่เลย
แล้วก็จะมีไก่ เดี๋ยวลอง มาชิมกันดีกว่า
ได้รางวัลไงได้ถ้วยทุกคนไง ไม่น่า
เครื่องเทศ แต่เขามีจานแบ่งมาให้เรานะ อัน อันนี้น่าจะเป็นน้ำ เดี๋ยวเราลองกิน อันนี้โอเคอยู่ อันนี้อร่อย
เพราะว่า เพื่อนมันก็โทรหาแฟนว่าเฮ้ย
รสชาติแป้งก็จะแบบเค็มๆ
ภรรยา
แต่อันเนี้ยรสจัด
มึงรู้ได้ไงเมียกู มึงทำอะไรอ่ะโลกต้องรู้อยากให้โลกรู้ แต่เขาคนก็สนใจว่าเฮ้ยมีเหรอนี่ เฮ้ยรถอะไรแบบนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย พวก เด็กเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยเล่นรถเก่าที่เชียงใหม่
อันเนี้ยจะออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อย
เด็กน้อยนะเด็กน้อยเล่นรถเก่าที่เชียงใหม่ทักมา
ๆถือว่าโอเค เดี๋ยวเราลองกิน โรตี
บอกเดี๋ยว ผมเลยบอกว่าเฮ้ยงานหน้า ถ้าจัดอีกจะมากันไหมอะไรเงี้ยนั่งคุยกันใหญ่เลยเด็กน้อยนะ พวกเด็กเพิ่งหัดเล่นรถเก่า
ในในปัจจุบันนี้มีงานที่วิ่งงานนี้
ไม่มี อันเนี้ยพี่พามปัจจุบันเนี้ยงานงานวิ่งแบบเนี้ยไม่มีนะพี่นะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แต่รถเก่า ไม่เคยมี
จอดโชว์หน้าเบื่อ
มันไม่มันไม่ใช่ไม่มีทางที่แม็กที่แม็กในวงการไม่เคยมีมันไม่เคยมี
เออ
มันเงียบเลย
โรตีนุ่มอ่ะ
จังหวะมันคือแบบปลดปล่อย
นุ่มมาก กินกับโรตีถือว่าโอเคเลย
แต่รถเก่าอะ รถมาตรงรถเหมือนเข้าโค้งเลยขับเออรถแรงใน
ไม่เลวร้ายอย่างที่คิด
อืม
อืม ไก่อร่อย ไม่เป็นไรเชื้อโรคยังไม่เห็น
อ๋อ
แต่ไก่อร่อย
เดี๋ยวนี้ไปใส่ในนั้น
อันนี้จะออกแบบ เหมือนเขียวอ่ะ สำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบใบเขียวอะไรเงี้ย ไม่ชอบกลิ่นเขียวๆอ่ะ ไม่ค่อยแนะนำ
อ๋อ
จิ้มเลย
โมเดลเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าวันนั้นไปดูที่ มันมีไอ้ยามาฮ่าที่เป็นสามล้อที่มันของใช่ป่ะที่สิบคันเข้ามา เข้าไปดูเฮ้ยนี่มันยังไงวะดียังไงวะ เจ็ดแสนเฮ้ยต่อไม่ถูก ซุปเปอร์คาร์เป็นสามล้อ ไม่ใช่มันสามล้อหน้าไอ้สองล้อหน้าแล้วมันถูกแล้วปัญหาคือ มันเป็นโออาร์ม โออาร์มโออาร์ม
เก่งขับงี้
โออาร์มมันตีมากเลยเบ่งกล้ามอยู่ได้ อ่าเนี่ย
มันมีอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้
แกที่บอกว่าอะไร
เราไปลงในเกมเหมือนคือคือไอ้ยามาฮ่าสปอนเซอร์เฮ้ย
เดี๋ยวเรา
มันได้อย่างนี้มันไม่ทำ
ขอตัวกินก่อนที่เขาเอาขนมมาเสิร์ฟ อันนี้เป็นขนมหวาน จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ แต่รู้ว่าไอ้ก้อนเนี้ยค่ะ เป็นชีส แล้วก็ น้ำน้ำอันเนี้ย คือนม
วันศุกร์แม่
เดี๋ยวลองชิม
ไปไล่ไปมา มันก็จะไป
นมอ่ะ
มันก็จะไปแต่พอถึงตกดึกก็ไลน์คุยกับแม่แม่เขานอนกับแม่แม่นอนกับเขาเนี่ย ไอ้แม่ก็ไม่ยอมนอน
ที่ไม่ยอม
แม่ง กูลำบากผมเลย
อร่อยดี มันเป็นชีสเลยอ่ะ
แม่เขาก็รอ
อันนี้อันนี้เอา teaser ในเครื่องมาให้ดูก่อน
เป็นก้อนชีสแล้วก็ราดนม แต่เรายังกินของเขาไม่หมด อิ่ม
มีมีตอนปล่อยตัวใช่ป่ะแล้วผมบินดึงถอยด้วยดึงถอยแบบเหมือนรถวิ่งอ่ะอันนี้ตัวย่อตัวย่อ
อิ่มมาก แป้งเยอะมาก แป้งดูดิแป้งยังเหลืออยู่เลยอะ
ตัวย่อมันไม่ได้มีลงตัวนั้นเยอะ ได้มาแล้วนี่พี่หมัง อันนี้คือยังไม่ได้เอาจากเครื่องนะอันนี้คือตัดในมือถือ
กินกับบ้านแน่นอน
แบบนึกว่าจะใช้ไงวันนี้ก็เลยทำอันนี้ให้ดูก่อน สวยเลยมันมีตัวที่
มากค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปกินขนมหวาน เป็นชื่อร้านปัญจาบสวีทน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ส่วนขนมที่ ที่เราได้เสิร์ฟมาตอนสุดท้ายอ่ะ เรียกว่ารัสมาไลเป็นลักษณะเหมือนชีสเป็นฟอง เป็นลักษณะเป็นฟองๆ แล้วก็ราดด้วยนม ก็อร่อยดีไม่หวานมาก แต่ก็ อิ่ม อิ่มมาก แต่เราไปร้านขนมดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงร้านปัญจาบสวีทแล้วนะคะ เป็นร้านขนมหวาน ของอินเดียเนาะ เดี๋ยวเรามาดูขนมดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้จักเลยสักอย่าง ถ้างั้น เดี๋ยวเราเราจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ เราจะมากิน แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้ เราต้องฝากคนอื่น ก็ร้านนี้นะคะ ราคาก็ไม่ไม่แพงก็ได้มา ขนมมาสิบกว่าชิ้น แล้วก็ได้ รัสมาลัยมาสอง สองลูก ทั้งหมดเนี้ยร้อยแปดสิบบาท ถือว่าโอเคเลย แต่เดี๋ยวลอง ต้องลองกลับไปชิมว่าขนมหวานจะเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าน่าจะโอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรา ลองไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นวัดซิกนะคะ เป็นวัด อินเดียแห่งแรกของประเทศไทย แต่ ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เขา ปิดอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินหา ไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ ว่า มีอะไรให้ดูบ้าง นอกจากผ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวพม่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอย่างเงี้ย ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งมีนะจ๊ะ
เอาเหลืองด้วยก็ได้เหลืองสวย ถ้าสองตัวพี่ให้สามร้อยห้าสิบพอพี่ลดให้ไปเลยค่ะ
นมช็อกโกแลตอันนี้เราดูทานนมสดมีหกสีนุ่มอร่อยแล้วไปดังกินโดนัท ทานน้ำชาก็มีนะ ไม่ไม่ได้ ลองดูนะ โมซาเอาไปไหว้พิฆเนศก็มีนะจากเป็นเซ็ตมีโมตะกะแหลมๆเป็นที่มาไม่เป็นไรแนะนำไว้เวลาใครจะซื้อนะ ส่วนใหญ่ไหว้พระพิฆเนศใช้ใช้แบบใช้แบบนี้แล้วก็โมตะกะแบบที่แหลมๆแล้วก็เรามีตัวข้างบนเนี่ยแล้วแต่หนูจะเอาแบบไหนก็ได้ งั้นชุดละสิบบาทข้างบนชุดละยี่สิบ ไม่เอาไหม เอาอันนี้เนาะ
ก็ วันนี้ที่เรามากินอาหารอินเดียนะคะ ก็เราได้ทั้งอาหารคาวแล้วก็ ขนมหวาน ขนมหวานเราซื้อมาจากสองร้านเนาะ ร้านที่สองที่เราซื้อชื่อร้านบาสมาติ แล้วก็อีกร้านร้านแรกที่เราซื้อคือปัญจาบสวีท ก็ขนมหวานยังไม่ได้ลองชิม ลองชิมแต่ที่ Royal India เนาะ มันก็อร่อยดี มันเป็น มันเป็นก้อนชีส ขนมหวานที่เรากินชื่อร้านมาลัยเนาะ มันเป็นก้อนชีสแล้วก็ราดราดด้วยนม ส่วนอาหารอินเดียวันนี้ถือว่า ไม่เลวสำหรับคนเพิ่ง เคยกินครั้งแรกอย่างเรา แล้วก็ ขนมหวานเดี๋ยวเราต้องกลับไปลองชิมกันที่บ้านค่ะ แต่อันนี้ เราต้องให้คนที่บ้านได้กินด้วย ก็วันนี้เดี๋ยวเราขอ จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ครั้งหน้าไปที่ไหนต่อ รอชมค่ะ บ๊ายบาย